สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ วันนี้ได้ฟังสาวปานพูดแล้วนะคะ FC เห็นไหม สาวปานก็ออกมายอมรับนะคะ ว่าวันที่ 11 12 ไม่ได้ไป หาหมอธรรมแต่สาวปานไปวันที่ 13 กับ 14 ไปซื้อธูปเทียนบูชาอะไรของเขาอะ่ะ เขาไปนะคะ 13 14 เขาขึ้นไปพูดกับศาลแบบนั้น นะคะพูดขึ้นไปเป็นพยานแบบนั้นว่า นะคะ แต่ถ้าอีนี่ก็รู้นะคะอีแถเนี่ยมันก็รู้ แต่มันรู้อะแต่ทำไมมึงถึงได้ออกมาพูดแบบนี้กูงงอะนี่ นะรู้ทุกอย่างนะคะ FC นะก่อนหน้านั้นน่ะ นะวันที่ 11 กับ 12 เขาไปกับลุงจริงๆนะคะแล้วยายแถเนี่ยก็รู้ด้วยว่าสาวปานก็ไป นะคะแต่ว่าก็แปลกใจว่าอีทำไมอีแถมันมาพูดแบบนี้ เพื่อที่จะโยนความผิดให้สาวปานสาวปานก็ไม่ยอมสิคะเขามีลงมีรูปด้วยนะแต่ว่ามันอยู่ใน Facebook ของเขาอะมันมีการถูกปิดรูปภาพเอาไว้น่ะเขาคงจะยังไม่ได้แกะออกมานะคะเขาถ่ายรูปไว้ด้วย นะคะแต่ว่าอีนี่ก็รู้ นะคะอีนี่ก็รู้จริงๆแต่วันที่ 11 12น่ะนะมีคนข้างบ้านของสาวปานน่ะเขาไปเขาก็รู้ นะเขาออกมาเคลียร์ชัดๆตรงประเด็นเป๊ะเลยแต่ก็แปลกใจเหมือนกันว่าอีแถทำไมมันออกมาพูดใครจ้างมึงกูถามมึงหน่อย นะใครจ้างมึงเหรอ ตอนที่อยู่กับลุงก็พูดอีกแบบนึงพอหลังจากออกจากชีวิตลุงไปแม่งก็ตอแหลอีกอย่างหนึ่งนี่แหละกูเกลียดว่าคนตอแหลเอาตรงๆนะไม่ชอบเลยอ่ะคือชอบอะไรที่มันเป็นความจริงอ่ะความจริงอ่ะมีไหมในตัวพวกมึงอ่ะกูถามหน่อยไม่ว่าจะเป็นอี40ไม่ว่าจะเป็นอีแถเนี่ยมันมีบ้างไหมพวกมึงเนี่ย นะเป็นเพื่อนกับลุงลุงอุตส่าห์รักแล้วก็เคารพ แปลกแต่พวกมึงก็สันดานเสียเนาะ ตลกอ่ะใช่ไหม FC แก่กะโหลกกะลาแก่ไม่มีความคิดไม่มีมันสมอง นะแล้วก็ออกมาพูดได้ยังไงว่าสาวปานอ่ะสาวปานอ่ะไม่ได้ไปฉันไปเองทั้งที่ตัวเองก็รู้ว่าสาวปานไปวันที่13 14แต่ตัวเองก็เสือกออกมาพูดแบบนี้ปัญญาอ่อนที่เป่งเลยเพิ่งจะรู้นะคนเราอ่ะนะคะ FC คนเราเนี่ยมันใส่ร้ายกันง่ายๆมันคิดเหรอว่า เรื่องเก่าๆเนี่ยมันคิดว่าเขาจำความไม่ได้เหรอหรือว่าสมองอีแถมันเลอะเลือน อย่าให้สาวปานเนี่ยเขาออกไปจัดการนะไอ้แถนะเดี๋ยวสาวปานเนี่ยเขาไปเล่นงานมึงมึงจะรู้สึก นะ เนี่ยเขาก็ออกมายอมรับแล้วว่าเขาไปวันที่11 12เขาไม่ได้ไป ตัวเองไปไม่ใช่เหรอเขาก็พูดอยู่ไปดูคลิปสาวปานได้นะคะ FC นะ13 14เขาไป นะแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายหรอกนะคะ FC เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นไปอยู่บนชั้นศาลเรียบร้อยแล้วถูกไหมคะ นั่นแหละดูเอาเองแล้วกันนะ FC พยายามจะพูดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแบบว่าเอ้ย ก็แปลกใจนะกูถามจริงเหอะ ใครเขามาจ้างมึงให้มันพูดตอแหลตอแหลแบบเนี้ยกูถามจริงเลยไอ้แถ ไม่อยากด่าคนแก่เลยนะด่าคนแก่แม่งบาปไอ้เหี้ยแต่มันก็อดใจไม่ได้พออดใจไม่ได้มันก็ต้องออกมาด่าอยู่ดีอะนะความจริงอะมีไหมความจริงน่ะเอาออกมาบ้างอย่าเอาความตอแหลออกมาเข้าใจปะ ทั้งๆที่รู้ว่าสาวปานไปสาวปานยังไปปรึกษาเลยมันยังเป็นคนแนะนำซะด้วยซ้ำโอ้โหกูงงใจวะ มันตอแหลนะ <laughs> เนี่ยนี่ก็ถือว่าตอแหลมากๆเลยนะ FC เอาตรงๆซะ นะ นี่เราไม่เคยคิดเลยนะคะว่า คนที่อยู่กกอกเนี่ยหาคนที่แบบว่าชัดเจนนะยาก ส่วนมากแล้วเนี่ยจะมีแต่ตอแหลดอกทองสังเกตจริงๆนะ มีอีกไม่กี่หลังคาเรือนหรอกที่มีแต่ความจริงอ่ะไม่มีอ่ะ มีเนี่ยตอแหลอี40อย่างเงี้ยอีแถอย่างเงี้ยตอแหลอีสางเน่าอย่างเงี้ย นะอีสางเน่าไอ้สี่กออย่างเงี้ยตอแหลหมดนะคะ FC ถามว่ามีใครจริงไหมไม่มีอ่ะดูแล้วอ่ะ ไม่เห็นจะมีใครจริงเลย มีแต่ความโกหกตอแหลหลอกลวงทั้งนั้น แล้วมันจะเชื่ออะไรได้บ้างอ่ะนี่ขนาดมันก็รู้นะอีแถมันก็รู้นะว่าสาวปานไปวันที่13 14แต่มันก็ยังมีหน้ามาพูดทั้งๆที่ปรึกษากันมันเป็นคนพูด บอกนู่นบอกนี่ต่างๆนานาแต่มันลืมความเหรอกูงงอ่ะฮะอีแถมึงความจำเลอะเลือนเหรอมึงไม่ได้แดกปลาเหรอหรือไงอ๋อไม่ได้แดกปลาความจำก็เลยสั้นลืมไปแล้วว่ามึงกับสาวปานคุยอะไรกันไว้ นะว่า13 14ยังไง11 12ยังไงว่างั้น ตลกนะ FC นี่แหละเพิ่งเคย คือเราไม่อยากจะไปอะไรนะพาดพิงมากหรอกแต่ว่าเราต้องการความจริงไง เราไม่ได้ใส่ร้ายใครความจริงก็คือความจริงความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตายนะ FC นะคะ เราก็อยากจะให้ลุงพลของเราเนี่ยของพวกเราทุกคนเนี่ยนะได้ผ่านพ้นไปตรงอุปสรรคแบบนี้แต่ดูซิคนที่ข้างกายลุงพลมีแต่เหี้ยๆนะคะเอาซะตรงๆอ่ะมีแต่เหี้ยๆดอกทองตอแหล คิดเอาเองแล้วกัน FC เห็นไหมคะ แม้กระทั่งเราคิดว่าอีสองตัวนี่จะดีแล้วนะ ทำไปทำมาหวังแต่ผลประโยชน์ให้กับตัวเองพอไม่ได้ดั่งใจแล้วเนี่ย ก็มานั่งใส่ร้ายมานั่งต่อว่าเอาความลับต่างๆนานาที่ลุงพลเป็นหนี้กับมันไปยืมมันเอาไปเปิดให้ชาวโลกเขารู้อ่ะคนอื่นเขาก็มองลุงพลในแง่ลบใช่ไหมคะแต่ว่าลุงพลเนี่ยเขาไม่ได้สนใจหรอกนะคะคนที่เขาไม่ได้ฆ่าลูกของอีเหี้ยนั่นน่ะนะเขาก็ไม่ได้ทำเขาก็บริสุทธิ์ใจเขาก็ไปนู่นไปนี่ยิ้มแย้มแจ่มใสไม่เคยมีทุกข์มีภัยอะไรเลยเห็นไหมคะ FC คิดดูเอาเองแล้วกันนะลุงพลน่ะมีไหมถามหน่อยสิ ตำรวจเนี่ย นะแถมยังเดินเข้าไปมอบกับตำรวจตำรวจแม่งยังไม่รับอ่ะ มีการเอาฮอมานั่งรับปัญญาอ่อนเห็นไหมล่ะ FC คิดดูแล้วกันนี่เราพูดความจริงเราไม่ได้ตอแหลไงจากเหตุการณ์ที่เราเห็นมาตั้งแต่3 ปี จะ4 ปีถึงวันนี้ เราอยู่กันมานานแล้วเรารู้ไง ว่าใครตอแหลใครดอกทองบ้างอะแต่สิ่งที่เราเห็นยิ่งอยู่นานขึ้นนานขึ้นเรายิ่งเห็นสันดานหลายๆหลายๆตัวที่อยู่เคียงข้างกับลุงพลเห็นไหม ที่ออกไปแล้วนะพูดถึงคนที่ออกไปแล้วเนี่ยก็จะโดนองค์ปู่เนี่ยเอาหางปัดปากทิ้ง ถีบทิ้งออกทีละคนละคนเห็นไหมคะตอนนี้อีสองตัวก็ออกไปแล้วใช่ไหมอีสเหยทั้งสองตัวน่ะเห็นไหม นั่นแหละมันมีอะไรที่มันแปลกๆเยอะแยะมากมายคนเรานะถ้าจิตใจอ่อนไหวจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจิตใจที่ ไม่เข้มแข็งในการที่มาเล่น YouTube เนี่ยไปหมดละค่ะ FC นะคะไปหมดแหละแต่ว่าถ้าเกินเป็นจิตใจที่อิจฉาริษยาเหมือนอีสองตัวเนี่ยอี40กับอีแถเนี่ยเหมือนเดิม นะมันก็จะออกไปโดยมันก็จะออกมาให้เราเห็น โดยตรงอ่ะเราออกมาให้เราเห็นเลยอ่ะเห็นว่าอีนี่มันคิดแบบนั้นจริงๆอ่ะ ใช่ไหมคะ FC เห็นไหมล่ะ ขนาดเนี่ย สาวปานเนี่ย พูดกับมัน มันก็คุยกับเขาเรื่องที่ว่าไปหาหมอธรรมกับลุงวันที่13 14ก็คุยกับอีแถอีเหี้ยนี่ลืมเหรอกูถามจริงอ่ะ มึงลืมเหรอถามหน่อยอีแถมึงลืมเหรอมึงลืมสิ่งที่ว่ามึงคุยกับสาวปานยังไงใช่ไหม แล้วมึงก็มีหน้าออกมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้ใครเอาเงินไปฟาดปากมึงเหรอมึงถึงได้ออกมาตอแหลแบบนี้กูก็งงอะเนี่ยไปฟังสาวปานมาโอ๊ย โหไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าอีแถนี่มันร้ายจริงๆร้ายมากนะ FC เนาะ โอ้โหจริงๆเลยพระผ่าเถอะ นะคนเราเนี่ย ทำในสิ่งที่ดีบ้าง คิดถึงสิ่งดีๆบ้างว่าลุงอ่ะให้อะไรมึงไว้บ้างพวกมึงสองตัวน่ะ ลุงให้อะไรไว้บ้างมึงจำเป็นต้องออกมาพูดไหมจำเป็นต้องออกมากระแสะสาวปานไหมว่าสาวปานได้ไปเป็นพยานอย่างนั้นอย่างนี้สมควรที่จะออกมาไหม และสิ่งที่มึงพูดแต่ละคำมันไม่ได้เป็นความจริงอีแถสาวปานเขาออกมาพูดแล้วมึงหรือว่ามึงจำความไม่ได้ก็เอาหัวไปโขกพื้นนะมึงจะได้จำความได้ว่าสิ่งที่มึงพูดกับสาวปานว่ายังไงบ้างฮะไม่ใช่ออกมาตอแหลกับสังคม นะสังคมเขาไม่ชอบการตอแหลเขาชอบความจริง นะถึงความจริงมันจะเป็นสิ่งไม่ตายแต่ก็ต้องเป็นความจริง นะได้ยินบ่หูอ่ะ แก่แล้วจะต้องพูดในสิ่งที่ดี นะนึกถึงลุงพลนึกถึงตั้งแต่แรกที่รู้จักกับลุงพล อย่าไปใส่ร้ายป้ายสีอย่าไปกระแนะกระแหนจบก็จบถ้าไม่จบกูฟาดเละแค่นั้นแหละจบโอเคไหม งึดหลายมึงอย่าลืมไปดูคลิปนะที่สาวปานเขาออกคลิปด้วยล่ะมึงจะได้รู้ว่ามึงที่มึงออกมาตอแหลเนี่ยสังคมเนี่ยออกมาโกหกเนี่ยจะได้รู้ว่าสาวปานพูดอะไรบ้างนะไม่ต้องไปถามลุงพลกับป้าแตนหรอก นะมึงไม่ต้องบอกอยากจะถามยังเลยอยากจะถามยังเลยสองผัวเมียนี้ทำไมเอาสาวปานไปงงอ่ะทั้งที่เอาเราไปสาวปานแม่งเสือกขึ้นไปเป็นพยานบนศาลเฉยเลยเฮ้ยงึดหลายเด้อ